อุ้ยเหมือนต้องถ่ายแล้วแหละ
ต้องถ่าย
อุ้ย กินหน่อยนะ
วันนี้จะเข้ากล้อง กินเลี้ยง กินเลี้ยงค่ะ
เลย เอาไว้นี่ก็ได้อ้อเอาไว้นี่ก่อน
ร้านไปทะเลนะคะ นี่ร้านไปทะเลบ่อวินค่ะ <laughs> นี่นะคะต้องเอามากินทะเล โอ้เมนูนะคะนี่ ผัด
ลืมต้องทำเสียงเล็ก
ปูก้อนผัดผงกะหรี่นะคะเมนูแซ่บๆจ้าอันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาว อันนี้ยำหอยนางรม หัวหน้า เรามาดูเมนูกับข้าวพุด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  เอาสัก นั่นอะไรดี
ส่งไปให้แทนก่อนเลย
เดี๋ยว
ให้แทนให้แทนไปเร่งน้องหมีมา
เลี้ยงน้องหมี
ๆพอแหละ มีแต่คนเด็กสองคน
<laughs>